ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาประวัติศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ สวัสดีนักเรียน ชั้นม สาม ตั้งแต่ห้องหนึ่งถึงห้องแปดทุกคนนะครับโรงเรียนวรราชาธินัดดามาศ วิทยานะครับอยู่กับ อาจารย์ไทยสมุทรนะครับในสัปดาห์ที่สิบสามนะครับลูก ในสัปดาห์นี้นะครับเราก็มาเรียนเรื่อง ทวีปอเมริกาเหนือเหมือนเดิมนะครับแต่ก็จะเปลี่ยนหัวข้อนะครับเป็นหัวข้อ สองจุดสาม นะครับเรื่อง อิทธิพลของทวีปอเมริกาเหนือต่อสังคมโลกนะครับลูก มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับลูกเมื่อนะครับนักเรียนเรียนจบบทนี้แล้วนะครับนักเรียนนะครับสามารถวิเคราะห์อิทธิพลของทวีปอเมริกาเหนือต่อสังคมโลกได้นะครับลูก อันนี้มาดูเนื้อหานะครับลูก สองจุดสาม นะครับอิทธิพลของทวีปอเมริกาเหนือต่อสังคมโลกนะครับเรามาดูซิว่าอเมริกาเหนือเนี่ย มีอิทธิพลต่อโลกยังไงนะครับโลก อ่ามาดูนะครับการที่นะครับลูกอเมริกามีความมั่นคงนะครับแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้า ทางด้านอะไรบ้างอเมริกาเหนือนะครับลูกทางด้านอุตสาหกรรมนะครับเทคโนโลยีต่างๆนะครับมากที่สุดนะครับ ในทวีปอเมริกาเหนือนะครับลูกซึ่งสหรัฐเนี่ยสำคัญมากและสำคัญต่อโลกด้วยนะครับลูกจึงนะครับ ได้ชื่อว่าเป็นผู้นำนะครับลูก ระบอบประชาธิปไตยด้วยนะครับลูกอุดมการณ์ทางการเมืองนะครับของสหรัฐอเมริกา ที่ถือว่ามนุษย์นะครับ ทุกคนเกิดมาเท่าเทียมกันนะครับลูกและทุกคนต้องได้รับสิทธิตามธรรมชาติที่ผู้ใดจะลิดรอนหรือบิดเบือนไม่ได้นะครับอ่านี่ก็เป็นหลักการปกครองที่นานาประเทศนะครับทั่วโลกยอมรับนะครับแล้วก็ทำให้นะครับอุดมการณ์เขาเรียกว่าอุดมคติอเมริกาที่ว่า รัฐบาลของประชาชนนะครับโดยประชาชนเพื่อประชาชนแพร่หลายไปทั่วโลกนะครับตอนนี้ระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยก็ เกือบทุกประเทศนะครับก็มีบางประเทศที่เป็นเผด็จการบ้าง ที่เป็นคอมมิวนิสต์บ้างนะครับลูกส่วนเรื่องนะครับแนวคิดเรื่อง สิทธิมนุษย์ สิทธิมนุษยชนนะครับลูกโทษทีสิทธิมนุษยชนนะครับโดยเฉพาะสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานนะครับ อเมริกาก็เป็นผู้นำเหมือนกันนะครับมีอะไรบ้างนะครับลูกอย่างเช่นการ แสดงความคิดเห็นนะครับการนับถือศาสนานะครับอันนี้คือให้สิทธิเลยนะครับก็คือใครอยากแสดงความคิดเห็นอะไรก็ได้แต่ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายนะครับใครจะไป ล่วงละเมิดความคิดเห็นคนอื่นก็ไม่ได้ ก็คือให้อยู่ในกรอบกฎหมายแล้วก็ให้ประชาชน นับถือศาสนา อะไรก็ได้ตามแต่ที่ประชาชน เห็นว่าสมควรหรือว่าเหมาะสมกับตัวเองนะครับลูก ซึ่งนะครับก็เป็นแนวทางในการปกครองประเทศ ต่างๆนะครับที่นำไปปกครองประเทศของตนเองนะครับ นอกนั้นนะครับสหรัฐอเมริกานะครับลูกยังเป็นประเทศมหาอำนาจที่ เป็นผู้นำในด้านต่างๆ แล้วก็ ในการปกครองระบอบประชาธิปไตยด้วยนะครับ นี่ก็เป็นรูปภาพที่อาจารย์นำมาให้นะครับลูกเห็นไหมครับลูก This for อ่า democracy นะครับ นี่ก็เป็นการ สิทธิมนุษยชนนะครับลูกสิทธิมนุษย ชนนะครับลูกแล้วก็นี่คือการเรียกร้องประชาธิปไตยของสหรัฐอเมริกานะครับลูก ต่อไปนะครับมาดูความก้าวหน้าบ้าง สหรัฐอเมริกานะครับลูกถือว่าเป็นประเทศที่ มีความก้าวหน้าที่สุด แล้วก็เป็นผู้นำ ความก้าวหน้าของประเทศทั่วโลกด้วย แล้วก็นำความก้าวหน้านี้นะครับ ไปเผยแผ่ให้กับประเทศต่างๆ ทั่วโลกด้วยนะครับ มาดูว่ามีด้านอะไรบ้างนะครับลูกอ่ะมาดูด้านการสื่อสารบ้างนะครับลูกการสื่อสารนะครับก็เป็นผู้นำนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีนะครับ ทำให้นะครับลูกสหรัฐอเมริกานะครับ โดยเฉพาะนะครับประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย ซึ่งเป็นประเทศชั้นนำเนี่ย ในการพัฒนาด้านการสื่อสาร นะครับนำแบบแผนนะครับ ชีวิตและวัฒนธรรมอเมริกันนะครับ เผยแผ่ไปทั่วโลกอย่างเช่นอะไรบ้างอ่ะมาดูอ่าดนตรีอเมริกันนะครับ ประเทศไทยก็เอามาใช้อย่างเช่นกีตงกีตาร์นะครับลูกอ่าภาพยนตร์ฮอลลีวูดเราก็ดูเห็นไหมครับ นี่คือภาพยนตร์ฮอลลีวูดเขามาฉายให้เราดูเราก็ดูนะครับ นี่ก็เป็นฮอลลีวูดของสหรัฐอเมริกา มีอะไรอีกครับ อาหารจานด่วนนะครับ ที่เรารู้จักอะไรบ้างอาหารจานด่วน แมคโดนัลล์ เค เอฟ ซี อย่างนี้นะครับลูก การสื่อสาร ประเทศไทยชอบมากนะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ ไม่ทุกคนนะครับลูก ตอนนี้นักเรียนก็ยังเรียนด้วยโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับลูก นี่คือเขาเรียกว่าความเป็นผู้นำด้านทางการสื่อสาร และก็เทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกานะครับ นี่คือเป็นอิทธิพลเลยนะครับลูก นอกนั้นยังไม่พอนะครับลูก สหรัฐอเมริกานะครับ ยังเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีที่เรียกว่าไมโครชิปนะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับ โทรศัพท์เคลื่อนที่ ยี่ห้อดังๆนะครับ โทรศัพท์เคลื่อนที่ก็ อะไรบ้างล่ะ Apple นะครับ อย่างเงี้ยที่นักเรียนใช้นิยมใช้กันอยู่นะครับ โทรศัพท์นะครับ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์นะครับลูกเนี่ยคอมพิวเตอร์ อ่าอย่างของอาจารย์ตอนนี้อาจารย์ทำคลิปเนี่ยอาจารย์ก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับลูกเหมือนกันเลยนะครับ Acer นะครับลูกมีไมโครชิปนะครับต่อไป เราก็จะติดไมโครชิปไว้บนร่างกายไปไหนมาไหน เราก็จะรู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนนะครับลูกนอกนั้นยังไม่พอนะครับลูกสหรัฐอเมริกานะครับอ่า ยังนะครับลูก มีการสื่อสารผ่านระบบดาวเทียม นะครับ เหมือนกับ ให้เราอยู่ใกล้ๆกันเห็นไหมครับลูกเนี่ยลูกนี้นะครับเขาเรียกว่าสังคมนี้นะครับเขาเรียกว่า ยุคโลกาภิวัตน์นะครับเนี่ยเห็นไหมครับยุคยุคโลกาภิวัตน์หรือว่า globalization นะครับลูก ซึ่งเกิดตอนไหนเกิดขึ้นในปลายคริสตศตวรรษที่สองนะครับลูกซึ่งเริ่มต้นขึ้นที่ไหนลูกที่อเมริกาเหนือนะครับลูกแล้วก็ เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของโลกเห็นไหมครับลูก ยุคโลกาภิวัตน์หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือยุคไร้พรมแดนนะครับลูกแต่ก่อนเราต้องเขียนจดหมายไปตอนนี้ไม่แล้วนะครับลูก เรา ใช้โทรศัพท์ผ่านดาวเทียมใช้คลื่นโทรศัพท์นะครับติดต่อกันได้เลยแม้ว่าจะอยู่ต่างประเทศนะครับเราก็สามารถเห็นหน้าเห็นตากันได้นะครับลูก ยังไม่พอนะครับลูกยังไม่พอนะครับสหรัฐนะครับลูกยังเป็นผู้นำด้านอวกาศ นะครับแล้วก็ นิวเคลียร์ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับลูกนิวเคลียร์เนี่ยสหรัฐเป็นคน สร้าง เป็นประเทศแรกของโลกด้วย มาจากไหนมาจากสงครามโลกครั้งที่สองที่สหรัฐอเมริกานะครับลูกนำระเบิดนิวเคลียร์สองลูกนะครับไปทิ้ง ใส่ประเทศ ญี่ปุ่นนะครับสองลูกนะครับที่ฮิโรชิมาแล้วก็ ฮิโรชิมา อาจารย์จำชื่อไม่ได้นะครับอีกเกาะหนึ่งเกาะอะไรนะ นาวาซากิ นางาซากินะครับทำให้ จมไปทั้งทวีปเลยไอ้จมไปทั้งประเทศเลยนะครับลูกแล้วก็ผู้คนก็ ตายอย่างมหาศาลมากนะครับลูกนี่คือเขาเรียกว่า ผู้นำนะครับถามว่านิวเคลียร์เอาไปทำในทางที่ดีก็มีนะครับอย่างเช่นการ ผลิตไฟฟ้านะครับลูก ซึ่งนะครับความเป็นผู้นำนี้นะครับทำให้อเมริกาเหนือนะครับลูกมีความ มีบทบาทโดดเด่นนะครับด้านความมั่นคงทางการเมืองนะครับแล้วก็เป็นผู้นำทางการทหารโลกนะครับลูกทำให้ประชาคมโลกนะครับตระหนักถึงความน่ากลัวของอาวุธนิวเคลียร์นะครับลูกสหรัฐอเมริกานะครับมีบทบาทสำคัญในการช่วยสร้างโลกให้มีสันติภาพจริงไม่จริงอันนี้ไม่รู้นะครับแต่แว่วๆมาว่า สหรัฐก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับในการปฏิวัติในการสู้รบในพื้นที่ต่างๆของโลกเหมือนกันนะครับลูกถ้าเราอยากรู้ ว่าจริงไม่จริงนะครับให้เราไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับ นโยบายต่างประเทศต่างๆนะครับเกี่ยวกับการสู้รบต่างๆที่มีนักวิเคราะห์บันทึกไว้นะครับลูก นอกนั้นยังไม่พอนะครับลูกสามารถผลักดันเรื่องการลดกำลังอาวุธ และ เลิก ล้มการสร้างอาวุธนิวเคลียร์นะครับซึ่งจะนำไปสู่การร่วมมือ กันในการป้องกันการเกิดสงครามด้วยนะครับนอกจากนี้ยังไม่พอนะครับลูกความสำเร็จของสหรัฐอเมริกานะครับลูก มีการส่งมนุษย์นะครับเดินทางไปสู่อวกาศด้วยเห็นไหมครับลูกในรูปภาพนะครับไปเหยียบ ดวงจันทร์เขาบอกว่าเป็นชาติแรกของโลกด้วยนะครับลูก แล้วก็นะครับ ถ่ายทอดเรื่องราวนะครับการเดินทางไปนอกโลกนะครับทำให้ผู้คนรู้ว่า โลก ของเราเนี่ย ที่ตนอาศัยอยู่เนี่ยสามารถเห็นเห็นจากนอกโลกได้นะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เห็นโลกของเรานะครับลูก นอกนั้นนะครับ ยังนะครับตระหนักถึงความสำคัญแล้วก็ภัยร้ายแรงของอาวุธนิวเคลียร์บอกไปแล้วนะครับว่านิวเคลียร์เนี่ยอันตรายมากนะครับลูกสามารถทำลายล้างโลกได้นะครับภายในพริบตานะครับ แนวคิดนะครับในการป้องกัน โลกไม่ให้ถูกทำลายก็นำไปสู่นะครับการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างกันนะครับแล้วก็พยายามจะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งต่างๆของโลกนะครับนี่คืออิทธิพลของ ทวีปอเมริกาเหนือโดยเฉพาะประเทศสหรัฐอเมริกานะครับที่มีต่อ ประเทศในโลกของเรานะครับลูก อ่านะครับ อาจารย์ก็ จบบทเรียนนี้นะครับในสัปดาห์ที่สิบสามนะครับลูกถ้านักเรียนไม่เข้าใจหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ ให้นักเรียนฟังซ้ำถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมว่ามนุษย์คนไหนชื่ออะไรเดินทางไปนอกโลก ด้วยวิธีการไหนให้เราไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับลูกใน Google หรือว่าในอินเทอร์เน็ตหรือว่าไปอ่านหนังสือก็ได้นะครับลูกสัปดาห์นี้นะครับอย่าลืมนะครับเมื่อเรียนเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนนะครับเข้าไปทำ แบบทดสอบหลังเรียนด้วยนะครับสุดท้ายท้ายสุดเลยให้นักเรียนรักษาสุขภาพด้วยนะครับให้ปลอดพ้นจากโรคโควิดนะครับสัปดาห์นี้อาจารย์ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนักเรียน